ผู้ใด
บ่เป็นหยังอันคุณสวัสดีครับคุณแม่สวัสดีก่อนนะ
เห็นอยู่บ่ ฮะ
สวัสดีครับคุณแม่ครับคุณแม่ชื่อหยังครับ
คือเติมจ้ะ
ชื่อเสริมครับเป็นคุณแม่เนี่ย เป็นเจ้าของควายชื่อหยังครับตอนนี้เพิ่นควายเฒ่าตัวนี้
ควายตัวนี้ควายชื่อว่าอีอัน แต่ละเอิ้นแต่อีนั่นเอิ้นแต่แม่น้อยแม่น้อยตะกี้มันหาเฒ่าแล้ว
เพิ่นซื้อหยังครับควายตัวนี้ครับ
ชื่อน้อย
โอเคครับพาผมไปเบิ่งใกล้ๆนะครับควายเพิ่นซื้อหน่อยครับ เพิ่นเป็นเจ้าของคอกควายตัวนี้ครับ
คอกควายตัวนั้นมันหลายๆนั่นจะคือบ่ไปเบิ่ง
เดี๋ยวเว้ากับเจ้าก่อน คอกควายตัวนี้ครับ ซื้อน้อย
เออ
ควายตัวนี้ซื้อน้อยนะครับเนาะ
เออ
คุณแม่พาผมกลับไปเบิ่งไกลๆนะควาย
เออมันควายเฒ่าดอกมันย่างบ่ได้
บ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยัง นี่คือควายเฒ่าครับ
มันเฒ่าแล้วอันนี้ไปบ่ได้
ไปคุณแม่พาไปเบิ่งควาย คุณแม่นี่ความผูกพันกับควายตัวนี้แห้งนะครับเนาะ
เออ
ควายตัวนี้นั่นอายุหลายปานใดแหละครับ
โอ้หลายแหละ
โอ
หลายแห้งและหลายเติบอยู่แหละ
้ อา ยุประมาณจักปีครับ
คือสิได้อยู่ดอกสาวหาหรืออย่างพอ30พุ่นล่ะ
ควายตัวนี้อายุประมาณนั้น25หรือประมาณ30ปีครับเจ้าตัวเพิ่นก็ว่าจื่อบ่ได้ครับว่าอายุเท่าใดแต่ว่าเพิ่นก็ผูกพันกับควายตัวนี้แห้งครับ ควายตัวนี้อายุประมาณ30ปีครับ
มันย่างบ่อยากได้เลยนะมันเฒ่าแห้ง
ครับผมเพราะควายตัวนี้ย่างบ่อยากได้เนาะ คือว่าผมสิพามาเบิ่งควายเฒ่าตัวนี้ครับเพราะว่ามันหายากคือกันครับเขาก็งามครับควายตัวนี้
บ่มันเฒ่า มันเฒ่าแห้งนะ ก็เลยบ่อยากขายในห้อยก็อยากซื้อไปขายกินอยู่ไห้ดูมัน
โอ้ครับคือเจ้าของผูกพันแห้งเนาะครับเนาะ
เออ
โอเคครับผมก็เข้าใจอยู่ว่าคนใดเขาเลี้ยงควายเลี้ยงงัวหรือเลี้ยงหยังก็ตามก็มีความผูกพันแบบลึกซึ้งเนาะครับเนาะมันเป็นเรื่องที่ว่าปฏิเสธกันบ่ได้เนาะ เรื่องแบบนี้นะ นี่คือคอกควายเก่าเพิ่นครับตัวนี้ครับ
เออบอกควายเก่าตะกี้พุ่นแหละ
นี่ควายเฒ่าเพิ่นก็ สวยงามดีนะครับควายตัวนี้ครับสวยงามครับเขาก็งามๆนะครับเบิ่งพี่น้องครับผม คุณแม่เจ้าชื่อหยังก่อนคุณแม่
เติม
เติมนี่เลี้ยงควายนั่นตั้งแต่ตอนใดครับแต่น้อยบ่
แต่ยังน้อยพุ่น
เลี้ยงควายกับเลี้ยงงัวเนี่ย มันแตกต่างกันหม่องใดครับควายนี่เลี้ยงง่ายหรือเลี้ยงยาก
อันควายนี่เลี้ยงยากอยู่จ้าแต่เดี๋ยวนี้แต่ว่าแต่สมัยตะกี้ก็ง่าย แต่เดี๋ยวนี้ไปแต่ว่าอดีตน่ะเลี้ยงง่ายอยู่แต่ว่าปัจจุบันนี่คือมันคับแคบลงสินะ
ครับ
แบบมันบ่มีที่
อืม
มันต้องไปหาแมบน้ำแมบหยังบ่คืองัว
อืม
งัวต้องแมบ
อืมควายนี่ต้องแมบ
เออควายนี่ต้องแมบงัวบ่ได้แมบมันก็เลยยากจักหน่อยนะ
โอ้
ไปบ่ได้มานี่หลายปีแล้วเด้นี่
บาดนี้ ลูกหลานเหลนโหลนของควายแม่น้อยตัวนี้นั่นอยู่ไสครับตอนนี้
อยู่นา
มีจักโตครับลูกหลานเหลนโหลนของควายแม่น้อยตัวนี้ครับ
เดี๋ยวนี้ก็ยังเหลืออยู่ห้าโต
โอ้
เพราะว่าอันตัวนี้มันไปบ่ได้ ข้อยเลยบ่เอาไป
แม่นครับ แม่น้อยตัวนี้คือไปบ่ได้กับหมู่ก็เลยบ่ได้เอาไปครับ เพราะว่ามันแก่ชราครับ ประมาณอายุ 30 ปีนี่ ลูกเต้าเพิ่นน่ะได้ประมาณ ลูกหลานเพิ่นประมาณห้าโตเนาะ
เออ ได้หลายกว่านี้แหละ หากว่าพื้นยังเท่านี้ ยังแบบบ่ทันได้ขาย ยังอยู่ห้าโตสินะ
บัดนี้ผสมเทียมหรือผสมโตครับ
ผสมโต ข้อยบ่เคยผสมเทียมเทื่อ
แม่พ่อพันธุ์น่ะอยู่ไส
พ่อพันธุ์ก็ทั่วทีปแหละ แล้วแต่ผู้ใดมีควายเถิก
โอ้ ผสมเทื่อละเท่าใดครับคุณแม่ คุณแม่
โอ้ บ่ได้เสียค่าส่ง
ผสมฟรีเนาะ คือดีเลยเนาะ
<laughs> เอาอันควายนำ
บ่ต้องไปเสียค่าผสมครับ คุณแม่ครับ คุณแม่เนี่ยวิ่ง ดีครับ ดีครับ บ่ต้องเสียค่าผสม ผสมฟรีครับ เพราะว่าควายมันอยู่ทั่วท่งเนาะ มันขึ้น มันก็ขึ้นเองมัน แบบว่าเฮาบ่ได้ห้ามแม่มันแม่นบ่ แล้วเฮาก็ไปขอร้อง บ่ได้ขอร้องให้ผสมให้ข้อยแหน่แม่นบ่
เออ ก็บางเทื่อก็เอาปลาอยู่
ฮะ
บางเทื่อก็ไปเอาควายเถิกเข้ามาอยู่
แต่ว่า
มันอยู่ใกล้กันสินะ เอาปลาแล้วก็เอาเมือ
แต่ว่าเฮาบ่ได้เสียค่าผสม
บ่
<laughs> แปลว่ากันเอง ญาติพี่น้องกันเนาะ
เออ ญาติพี่น้อง
เออ เข้าใจครับ นี่คือวัฒนธรรมเก่าๆ โบราณก็ยังอยู่เนาะครับเนาะ
เออ ยังอยู่อยู่
เออ
เจ้าอยู่ไสเจ้า
ผมก็อยู่ในตลาดชนมาน ขายโทรศัพท์อยู่นี่แหละครับ
บ่
โอเคครับ ขอบคุณหลายครับคุณแม่ครับ ผมสวัสดีครับผม